วิดีโอนี้จะเป็นการนำเสนอเทคนิคการโอนรูป หรือนำเข้ารูปสิ่งปลูกสร้างนะครับ จากโปรแกรม LTAX เวอร์ชัน4 ที่มีการได้ดำเนินการแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านได้ทำการนำเข้าข้อมูลใน LTAX ONLINE และ โดยนะครับไปฝึกอบรมและกรมนำเข้าให้หรือนำเข้าเองนะครับ ทีนี้ก็จะมีขั้นตอนก็คือการแต่พอนำเข้าไปแล้วรูปจะไม่นำเข้าไปด้วย วิดีโอนี้จะเป็นการทดสอบทั้งหมดจำนวน 20 รายการนะครับ อันนี้มาดูตัวอย่างกันก่อน นี่คือข้อมูลจริงเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่อยู่ใน LTAX เวอร์ชัน4 มีรูปภาพมีการใช้ประโยชน์ แล้วมีการนำเข้าข้อมูล นะครับ นี่เราจะนำรูปมาเข้า ทีนี้การนำเข้าข้อมูลก็คือปกติก็จะมาเซฟมานำเข้าทีละอันทีละอัน แต่ทีนี้เราจะใช้โปรแกรมที่เรียกว่า LTaxBot นะเป็นโปรแกรมหุ่นยนต์ ที่ทำงานเหมือนกับคนเรานี่แหละนะครับ แต่ว่าเขาจะดำเนินการให้ แล้วมาดูขั้นตอนกัน ผมได้กำหนดค่าไปแล้วนะครับ ของท่านเนี่ยถ้าท่านเอาไปใช้เองนะครับ ท่านก็คลิกแบบนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งในที่อบรม หรือตอนที่ผมแนะนำ ไปฝึกอบรมให้ส่วนตัว อันนี้ผมตั้งไว้ที่ลำดับที่ 40 นะครับ บันทึกไปแล้ว อันนี้ก็คือ ลำดับที่ 40 เนาะ เมื่อกี้ไปเปิดที่ 41 นะครับ อันนี้คือรายการนี้นี่เอง ก็จะไปดึงรูปมา ผมต้องการให้เห็นว่ามันทำงานได้จริง ผมก็เลยให้โชว์รูปด้วยเห็นไหมฮะ รูปมาแล้วนะครับ ให้เห็นนั่นจริงๆเลย นะครับ อย่างตัวนี้เนาะ อันนี้คือผมยังหน่วงเวลาไว้อยู่นะครับ เพื่อให้ท่านเห็นภาพ อันนี้ก็จะเห็นเนาะ ทีแรกก็คือจะยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่มีก็จะเป็นชื่อรูปเฉยๆอย่างเช่น รูปนี้ บันทึกเสร็จแล้วก็นำมาโชว์ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอทตัวนี้ จะ ท่านจะได้รับในวันฝึกอบรม นะครับจะติดตั้งให้แล้วท่านนำไปใช้ได้ตลอดเลย นะครับ เดี๋ยวให้เขาทำงานสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะหยุด วิดีโอนะแล้วเราไปเปิดดูทีละนะครับ ทีนี้ก็มีคำถาม ถ้าเราไม่มีข้อมูลที่อยู่ใน LTAX เวอร์ชัน4ล่ะ นะครับ วิธีการก็คือนะท่านจะสังเกตว่าผมเนี่ยจะให้บอทหรือหุ่นยนต์ตัวนี้ไปค้นนะครับ ข้อมูลที่อยู่ใน LTAX เวอร์ชัน4ตามรหัสแปลงเอารหัสสิ่งปลูกสร้างตัวที่รหัสสิ่งปลูกสร้างแต่นั้นก็คือจะมีการปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงใหม่ก็คือว่า ถ้าเราไม่มีนะครับเราไม่มีข้อมูลตัวนั้นเราก็สามารถจะตั้งชื่อรูปให้ตรงกับรหัส สิ่งปลูกสร้างได้ ทีนี้หลังจากที่นำเข้าไปแล้วเรามาตรวจสอบดูนะครับ โอเค นี่นะครับ รูปนี้ไม่มีเนาะ ไม่มีเขาก็จะข้ามไปนะครับ โอเคเนาะ ถ้าหาไม่เจอเขาก็จะข้ามไปเลยนะครับ อันนี้โอเคเนาะเรียบร้อยนะครับ อยากได้แบบนี้ทำยังไงนะครับหนึ่ง เข้าฝึกอบรมท่านจะได้รับ ซึ่งเป็นตัวบอทตัวใหม่นะ ก็คือท่านจะได้รับในวันฝึกอบรมนำไปใช้งานได้ตลอดพร้อมกับโปรแกรม LTAX Pro นะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็คือ เป็นตัวกำหนดในการนำเข้าอันนี้คือเวลาทำใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กำหนดว่าเราจะทำงานเริ่มจากไหนถึงไหน เมื่อกี้ผมกำหนดไว้ที่ 40 ถึง 60 นะครับ เด็ก เราสามารถที่จะใส่ลำดับนี้ยังไงลำดับนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกำหนดช่วงได้ เราอยากให้เขาไปดึงตอนไหนก็ได้ นะ โอเค อีกอันหนึ่งก็คือถ้าไม่สะดวกมาฝึกอบรมท่านก็ต้องฝึกอบรมส่วนตัว มีค่าใช้จ่ายเท่ากัน นะครับช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นอยู่ราคา 5,900 แต่ในปีประมาณ68 นี้นะครับ จะเป็น 6,900 แล้วนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมบอทช่วยในการทำงานอีกมากมาย ติดตามได้ในช่อง YouTube นะครับ TaxGis Coach ไปดูรายละเอียดต่างๆได้มีอะไรสอบถาม ทักไลน์มาถามกันได้นะครับที่ 0866451435 ลงทะเบียน รีบๆเลยนะครับท่านจะได้รับ สิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายรุ่นสุดท้ายรุ่นที่8ของปีงบประมาณ2567นี้เราจะอบรม ไม่เยอะนะครับรุ่นละ30ท่าน แล้วก็อบรม เดือนละ 1-2 ครั้ง ในโอกาสหน้าเราอาจจะมีไปต่างจังหวัดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรวันไหนช่วงไหนนะครับเราต้องรีบมาเพราะว่างานมันจะได้เดิน โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ